ล้มไปเลยแหละค่ะล้มไปเลยช่วงหนึ่งดีกว่า <laughs> เรียกว่าแบบมันมืดไปเลยดีกว่าเพราะว่าช่วงนั้นคือเหมือนมันปัญหามันเยอะมากๆจนเราทำอะไรไม่ถูกบางทีมันรับมือกับหลายๆเรื่องพร้อมกันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเครียดมากตอนนั้นใช่ก็คือก็คุยกันค่ะก็คุยกันในบ้านแล้วก็ คือเราก็เปิดอกคุยกันมากขึ้นจากแต่ก่อนที่เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บกันไว้เงียบอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเริ่มคุยกันแล้วคุณแม่ก็ บอกแล้วนะ <laughs> ว่าให้พูดนะ
ตอนที่ คุณแม่ป่วยอ่ะ มันเข้าระยะอันตรายแล้ว แล้วที่เป็นข่าวไปที่แม่ไม่กล้าบอกน้องนะคะพอบอกเขาก็ฟุบไปที่บอกอะค่ะแล้ว แม่ก็คิดว่า มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วคือแม่ไม่อยากให้คีโมแม่ไม่อยากอะไรแม่ไม่รู้มันทรมานเพราะคีโมเองอะปกติเวลาเราให้คีโมมันทำลายตัวที่ดีเราไปด้วยใช่ไหมคะมันจะเริ่มจากแม่เหนื่อย เหนื่อยมากๆเหนื่อยแล้วก็ทานอะไรก็ไม่ค่อยได้แต่ตัวมันอ้วนมันบวมแล้วก็แบบ นอนไม่หลับ ปวดหัวตลอดเวลาแล้วก็เจ็บตรงเนี้ยค่ะใต้ชายโครงตำแหน่งตับอะค่ะ แล้วก็ความดันมันจะสูงขึ้นไปถึง200จนแม่น็อกเลยอะค่ะ พี่หนุ่ม <laughs> คุณแม่ ถ้าคุณแม่จะหายเข้าไปโรงพยาบาลแล้วคุณแม่จะบอกลูกว่ายังไง เขาจะไม่รู้เหรอว่าคุณแม่เป็นอะ จะโกหกลูกทำไมยังไงมันก็มาถึงนี่แล้วบอกเขาเถอะ พี่หนุ่ม <laughs> ตัวดี <laughs> ก็คุยกับลูกว่าเขาบอกว่า พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นภาระลูกนะ ลูกอะ มีพ่อกับแม่ที่ต้องดูเลี้ยงดูเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยต้องบอกลูกไม่บอกลูกไม่รู้แล้ว ห้ามปิดบังต่อไปนี้มีอะไรต้องคุยไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ต้องคุยต้องบอกต้องเล่าไม่ต้องไปกังวลว่า ลูกจะทนไหวไหมรับไหวไหมเป็นภาระให้ลูกไหมอะไรแล้ว
เราลืมนะอย่าลืมนะที่พูดเมื่อกี้
ล่าสุดคุณแม่ทำ MRI 3 ครั้งนะคะแล้วก็ทำ CT scan อัลตราซาวด์ทุกอย่าง สุดท้ายที่ไปตรวจเนี่ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ท่านนั่งอย่างเงี้ยค่ะ ท่านนั่งเท้าคาง มันไปไหน มันไปไหน แล้วแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าแม่ก็บอกว่า แล้วอันตรายไหมคะมันต้องทำอะไรไหมคะต้องรักษาไหมคะต้องอะไรไหม ไม่รู้จะรักษาอะไร แล้วจะต่อไปให้ทำอะไรคะ นู่นปีหน้าหนวดสัก6 เดือนมา follow up อีกที มันไม่เห็นค่ะ
ก็หัวใจก็ดีค่ะ ก็อยากรู้ใช่ไหม คือทุกคนก็สงสัยว่ามันเป็นยังไงนะความสัมพันธ์ ก็ยังดีอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังดีอยู่ ก็เรียกว่าแฟนก็ได้ค่ะ เรียกว่าแฟนก็ได้ เรื่องความรักไอ้ก็พูดเลยว่าอาจจะไม่ใช่แบบปัจจัยหลักในชีวิตในตอนนี้อาจจะเป็นครอบครัวกับงานมากกว่า แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ไอซ์ กับสเตฟานนะคะ ก็ยังจับมือกันอยู่ ยังไปด้วยกันอยู่ ยังคอยให้กำลังใจยังเรื่อยๆอยู่ กลับมาได้เพราะว่ามันทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากกว่า มันก็เลยเริ่มกลับมาคุยกัน คุณแม่มาแชร์เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งที่เป็นอยู่ใช่ค่ะ
แม่ มาแชร์ ที่แม่ป่วยแล้วแม่ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ
คิดไหมคะว่าแบบวันหนึ่งจะต้องมานั่งแชร์ประสบการณ์ที่เราหายดีแล้วทำไม
ไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่ คุณแม่ป่วยอ่ะ มันเข้าระยะอันตรายแล้ว แล้วที่เป็นข่าวไปที่แม่ไม่กล้าบอกน้องนะคะพอบอกเขาก็ฟุบไปที่บอกอะค่ะ แล้ว แม่ก็คิดว่า เออ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คือแม่ไม่อยากให้คีโมแม่ไม่อยากอะไรแม่ไม่รู้มันทรมาน เพราะคีโมเองอะปกติเวลาเราให้คีโมมันทำลายตัวที่ดีเราไปด้วยใช่ไหมคะ ล่าสุดคุณแม่ทำ MRI 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ทำ CT scan อัลตราซาวด์ทุกอย่าง สุดท้ายที่ไปตรวจเนี่ย ท่านเป็น รองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ท่านนั่งอย่างเงี้ยค่ะ ท่านนั่งเท้าคาง มันไปไหน มันไปไหน แล้วแม่ก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะว่าแม่ก็บอกว่า แล้วอันตรายไหมคะ มันต้องทำอะไรไหมคะ ต้องรักษาไหมคะ ต้องอะไรไหม ไม่รู้จะรักษาอะไร แล้วจะต่อไปให้ทำอะไรคะ นู่นปีหน้าหนวดสัก6 เดือนมา follow up อีกที มันไม่เห็นค่ะ มันจะเริ่มจากแม่เหนื่อย เหนื่อยมากๆ เหนื่อย แล้วก็ทานอะไรก็ไม่ค่อยได้ แต่ตัวมันอ้วนมันบวม แล้วก็แบบ นอนไม่หลับ ปวดหัวตลอดเวลา แล้วก็เจ็บตรงเนี้ยค่ะ ใต้ชายโครงตำแหน่งตับอะค่ะ แล้วก็ความดันมันจะสูงขึ้นไปถึง200จนแม่น็อกเลยอะค่ะ
คืออันดับแรกเลยคือเรื่องของสภาพจิตใจมันดีขึ้นเยอะมาก เพราะว่าเราไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับครอบครัวคุณแม่แล้วเราก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วก็ทีนี้เราก็ได้โฟกัสงานเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเราแบบ happy ขึ้นค่ะ
อนาคตที่เราวางแผนไว้จริงๆแล้ว มันอาจจะมีความแบบเลือนลางไปในช่วงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้กลับมา
อาจจะสะดุด
มันเปลี่ยนไปไหม
ล้มไปเลยแหละค่ะล้มไปเลยช่วงหนึ่งดีกว่า <laughs> เรียกว่าแบบมันมืดไปเลยดีกว่าเพราะว่าช่วงนั้นคือเหมือนมันปัญหามันเยอะมากๆจนเราทำอะไรไม่ถูกบางทีมันรับมือกับหลายๆเรื่องพร้อมกันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเครียดมากตอนนั้นใช่
ไม่ใช่การเยียวยาด้วยอะไรอะคะกับทำให้เรารู้สึกว่าต้องสู้ต่อต้องไปต่อ
ไอคิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวค่ะเพราะว่าไอรู้สึกว่าถ้า หนึ่งคือไอเป็นเสาหลักที่บ้านเนาะและถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาเข้มแข็งเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เนาะอะไรเงี้ยคือน่าจะเป็นกำลังใจจากที่เราต้องฮึดขึ้นมาเพราะว่าเราเห็นคนที่เรารักเนี่ย แย่แล้วถ้าเราแย่ไปด้วยเขาก็จะแย่ไปด้วยอะไรเงี้ย
งั้นพี่ถามเรื่องอาทีละเรื่องกันเรื่องครอบครัวก่อนพอตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มสดใสขึ้นเราวางแผนครอบครัวเลยเหมือนนับหนึ่งใหม่ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คุณแม่ก็ยังต้อง follow up อยู่อีก6 เดือนข้างหน้านี้ค่ะ
ทำใครเพลง
แล้วตอนค่ะแล้วอะไรอีกนะคะ
ในบ้านเองคุยอะไรกันบ้างครับมันเปลี่ยนเรื่องคุยกันมากขึ้นไหมครับว่าเออมัน
หรือว่าบูมกันมากขึ้นว่าเอ้ยเราต้องสู้กันไปพร้อมกันสามคน
ใช่ใช่ก็คือก็คุยกันค่ะก็คุยกันในบ้านแล้วก็ คือเราก็เปิดอกคุยกันมากขึ้นจากแต่ก่อนที่เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บกันไว้เงียบอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเริ่มคุยกันแล้วคุณแม่ก็ บอกแล้วนะ <laughs> ว่าให้พูดนะคะ
ระหว่าง
ทุกคนเป็นพยานด้วยนะคะ
ระหว่างสองคนนี้คือใครปากแข็งมากกว่ากัน
น่าจะแม่
แม่
จริง จะไม่เก็บไว้แล้วนะทุกคนเป็นพยานให้ไอ้ด้วยนะคะ
อืม <laughs>
แม่ไม่สามารถเก็บอะไรไว้ได้แล้วนะตอนเนี้ย
คือ ในสภาวะตอนนั้นเนาะที่น้องเจอปัญหาหนักๆแล้ว ความที่แม่เป็นอย่างนี้อุ้ยทำไมเรามาเป็นช่วงตรงนี้สงสารลูกกลัวเขารับไม่ไหวกลัว จะเป็นภาระให้เขากลัวไปสารพัดไปหมดเลยมันเลยทำให้แม่แบบ เอานะ แบบไม่ต้องบอกเขาหรอก แล้ว ขอโทษนะคะแม่ขออนุญาตพี่หนุ่มกรรชัยแล้ว พี่หนุ่ม <laughs> คุณแม่ ถ้าคุณแม่จะหายเข้าไปโรงพยาบาลแล้วคุณแม่จะบอกลูกว่ายังไง เขาจะไม่รู้เหรอว่าคุณแม่เป็นอ่ะ จะโกหกลูกทำไมยังไงมันก็มาถึงนี่แล้วบอกเขาเถอะ พี่หนุ่ม พี่หนุ่มตัวดี
เราต้องบอกเขาไหมเราไม่ได้มะเร็งทิพย์เนี่ย
<laughs> แม่ไม่ได้เป็นมะเร็งทิพย์ <laughs> วันนั้น แม่บอกว่า วันนั้นแม่ไม่สบายใจแม่ไปดูข่าวของโหนกระแสนะคะแล้วมันหลายเดือนมาแล้วล่ะค่ะว่า มีผู้หญิงไปหลอกผู้ชายว่าเป็นมะเร็งนะคะแต่ว่าเป็นมะเร็งทิพย์แล้วหลอกไป7 ล้านหรือเท่าไหร่แม่ไม่ทราบนะคะจำไม่ได้ แม่ก็เลยบอกเฮ้ย พี่หนุ่มเขาคิดว่าแม่เป็นมะเร็งทิพย์หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างงี้แม่ก็คิดพี่หนุ่มบอกโทรมาคุย โทรมาคุยโทรมาคุยแม่ก็บอกว่า แม่รักษาสองแห่งนะคะของเอกชนด้วยของรัฐบาลด้วยถ้าคิดว่าเอกชนจะไม่ ข้อมูลแม่
ข้อมูลเอกสารปลอม
ก็ดูที่ของรัฐบาลเลย ไม่ต้องนั่นเลยเพราะว่าผลเลือดผล MRI ผลค่าตับค่าไตทุกอย่างของแม่มีหมด ค่ะ
แล้วในวันนั้นที่เปิดใจกันคุณแม่ได้ยังไงบ้างให้คำมั่นสัญญาในครอบครัวยังไงบ้าง
ก็คุยกับลูกว่าเขาบอกว่า พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นภาระลูกนะ ลูกอ่ะ มีพ่อกับแม่ที่ต้องดูเลี้ยงดูเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยต้องบอกลูกไม่บอกลูกไม่รู้แล้ว ห้ามปิดบังต่อไปนี้มีอะไรต้องคุยไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ต้องคุยต้องบอกต้องเล่าไม่ต้องไปกังวลว่า ลูกจะทนไหวไหมรับไหวไหมเป็นภาระให้ลูกไหมอะไรแล้ว
เราลืมนะอย่าลืมนะที่พูดเมื่อกี้
พี่ไอซ์เองนะคะจริงๆแล้ว
นะคะ
คำพูดต่างๆเหล่านี้เราก็คงเฝ้ารอมานานแล้วหรือว่าเราก็ไม่เคยเหมือนกันไม่เคยรู้เหมือนกันว่าการพูดมันจะเป็นทางออกให้กับคนเราขนาดนี้
หรือว่าเคยเปิดใจกันขนาดนี้ว่า
ไม่เคยไม่เคยค่ะไม่เคยได้คุยกันลึกขนาดนี้
ไม่ค่อย ไม่ค่อย ค่ะ
คือทางบ้านจะเป็นคนขี้กลัวซะทุกคนเลยพี่สาวด้วยแล้วก็คุณพ่อด้วยก็เลยจะเป็นการที่เวลาเรามีปัญหาอะไรเราจะพยายามแก้ก่อนเหมือนเก็บเอาไว้ก่อนนะคะพอถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราค่อยเปิดอกพูดกันทั้งบ้านเป็นคนอดทนมากเลยอ่ะอึดมากเลยไม่เข้าใจทำไมถึงแบบว่าทั้งร่างกายและอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ต่อไปก็คุยกันแล้วเนาะแม่เนาะ
ตอนนี้คือแบบเต็มร้อยเลยไหมครับกับการว่ามีอะไรต้องแชร์ต้องพูดต้อง
ใช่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 ทุกเรื่องค่ะก็บอกพยายามบอกคุณแม่ว่าแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกเรื่องเลยนะแม่มีอะไรก็บอกได้
มันดูให้รักกันมากขึ้นกว่าเดิมมันเหมือนว่าผูกพันกันมากขึ้นกว่าเดิม
มันใกล้กันมาก
ค่ะมันเหมือนกับตอนนั้นเรา
ใช่
เขาเหมือนจะเสียทั้งคุณพ่อแล้วเขาจะเสียทั้งคุณแม่ด้วย แล้วตอนนี้มันเหมือนกับความฝันนะคะ
อ่ะ
มันเหมือนมัน ปาฏิหาริย์มันเหมือนกับมันกลับมาแล้วเราก็เดินต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องหนึ่ง อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องหัวใจเราสรุปว่าสถานะคือยังไงอะไรนะตอนนี้
ค่ะ สถานะหัวใจเหรอคะ อ่า
<laughs> ต้องมีกระแอม
แม่ตอบแทนแล้วกันอะไหนๆแม่ก็ยืนแล้ว
นะ ก็
เอ้า
อ้าว อ้าวไม่ใช่
เล่นมุกเหรอ
ไม่ใช่ไม่มุก
อ้าวยังไงแม่
อันในมุมแม่ในมุมแม่เป็นไง
ไม่ได้มุกเหรอ
ในมุมแม่ก็คือ แม่จะบอกว่าแม่ไม่ทราบ
อ๋อ
คุณแม่เป็นงานอยู่นะ
แม่ปีหน้าละครสักเรื่องนะแม่
คุณแม่เป็นงานอยู่
การแสดงละครสักเรื่องแล้วล่ะ
การแสดงแล้วล่ะการแสดงหนึ่งเรื่องมีใครติดต่อได้นะคะ
พี่ไอว่าไง
โหไปไม่ถูกเลยพอแม่มาแบบเนี้ยไปไม่ถูกเลย ก็หัวใจก็ดีค่ะก็อยากรู้ใช่ไหมคือทุกคนก็สงสัยว่ามันเป็นยังไงนะความสัมพันธ์ ก็ยังดีอยู่ค่ะตอนนี้ยังดีอยู่
หากัน
ก็เรียกว่าแฟนก็ได้ค่ะเรียกว่าแฟนก็ได้เพราะว่าไอ้ก็ไม่ได้คุยหลายๆคนอะเนาะก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้
ก่อนหน้านี้ไอให้สัมภาษณ์เหมือนมันคลุมเครือนิดๆว่าบางวันก็ใช่บางวันก็ไม่ใช่อะไรสักอย่าง
ใช่วัน
เออ
บางวันทะเลาะกันก็เป็นบางวันทะเลาะกันเออใช่ค่ะก็
เออ
คือมันเป็นช่วงของแบบหัวเรียวหัวต่อของปัญหาหลายๆเรื่องด้วยแหละแล้วก็พอเขาก็เจอเราก็เจอมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีปัญหาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ เหมือน จัดการบริหารมันได้ในเวลาเดียวกันเพราะว่าต่างคนต่างเจอมรสุมพร้อมกันเลยแล้วก็เลยเหมือนกับช่วงนั้นก็ไอซ์ก็ค่อนข้างแย่แล้วก็เราก็กลายเป็นเหมือนแบบมีสเปซนิดนึงห่างกันนิดนึงเพราะว่าเพื่อที่จะจัดการปัญหาของเขาแล้วก็จัดการปัญหาของไอซ์ด้วยแต่สำหรับตอนนี้ก็คือมันเริ่มดีขึ้นค่ะมันเริ่ม
ห่างๆ
ก็ยังจับมือกันอยู่
ดีขึ้น ใช่ยังจับมือกันอยู่ยังจับมือกันว่าแบบ
จริงๆมันกลับมายังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไอซ์บอกว่าให้เขาไป อยู่กับสิ่งที่เขาเจอก่อนแล้วไอซ์ได้มาอยู่กับสิ่งที่แล้วอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อาจจะเป็นเรื่องระยะเวลาค่ะเรื่องระยะเวลาเพราะว่าในเรื่องตอนนั้นมันยังแบบยังคลุมเครือยังแบบมันมีหลายเรื่องที่จะต้องแบบแก้ไขอยู่ในตอนนั้นก็เลยอยากแบบแยกกันก่อนดีกว่าเนาะเราไปแก้ไขเราไปคิดตั้งสติก่อนไอ้ก็ต้องการสเปซเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของทางบ้านเราก่อนนะเลยแบบว่าแล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าคุณแม่หายแล้วเราก็เริ่มเบาลงนิดนึงแล้วทีนี้เราก็โฟกัสงานต่อเรื่องความรักไอ้ก็พูดเลยว่าอาจจะไม่ใช่แบบปัจจัยหลักในชีวิตในตอนนี้อาจจะเป็นครอบครัวกับงานมากมากกว่าแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ไอซ์ กับสเตฟานนะคะก็ยังจับมือกันอยู่ยังไปด้วยกันอยู่ยังคอยให้กำลังใจยังเรื่อยๆอยู่กลับมาได้เพราะว่ามันทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากกว่ามันก็เลยเริ่มกลับมาคุยกัน
สำหรับเขาและเรา
ใช่ ตอนแรกไม่เข้าใจนะแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ไม่เพราะว่าคนอาจจะมองข่าวว่าเขาเจอปัญหาไอซ์ก็ไอซ์เขาแย่ไอซ์เจอปัญหาไอซ์บอกเขาไม่ต้องเข้ามาหลายคนเลยมองว่า
ค่ะ
เออทำไมถึงไม่ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันตกลงกันยังไงตรงนี้
อืม มันเป็นเหมือนกับว่า ต้องบอกกันว่าเขาเนี่ยทั้งเขาเนี่ยหนักอยู่เหมือนกันเขาโดนทั้งหนึ่งคอนโดไฟไหม้ สองคุณแม่เสีย ซึ่งมันหนักมากเลยมันแบบแล้วในช่วงคุณแม่เสียไอ้ก็อยู่กับเขานะอยู่คือเราอยู่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ตัดขาดกันเราอยู่เราให้กำลังใจกันตลอดเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาแบบเออเธอกินข้าวกันนะนัดกินข้าวดูหนังอาจจะไม่ใช่แบบนั้นในเรื่องของความห่างอาจจะเป็นแบบ ในการจัดการชีวิตของกันและกันมากกว่าในเรื่องนั้น
จริงๆเคยกลัวบ้างไหมในช่วงสถานการณ์ที่มันล่อแหลมมากๆแบบว่ากลัวว่าจะได้จะปล่อยมือกันสักวันอะไรอย่างเงี้ยเออ
จะหลุดมือ
จังหวะนั้นอะ
ก็กลัวกันทั้งคู่นะคะพูดตามตรงเขาก็กลัวไอ้ก็กลัวเพราะว่า เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าเราพยายามทำทุกทางให้ดีที่สุดในชีวิตเนาะไม่ว่าจะเรื่องของครอบครัวการงานหรือความรักเราก็ไม่อยากแบบรักรักเลิกเลิกอ่ะเราอายุปานมาโอ้แม่ก็อายุเท่าไอ ไม่ใช่แม่อายุเท่าไอซ์ตอน
อ่า
แม่มีไอซ์ไง
โอเค
ใช่ไหมไม่เกี่ยวเลยอ่ะแค่นั้นแหละค่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
แต่ว่ามันเหตุการณ์เหล่านั้นก็ได้เหมือนเป็นการพิสูจน์ไหมคะว่าจริงๆแล้วค่อนข้างไปด้วยกันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเหนียวแน่นนะคะความ เหมือนกับความสัมพันธ์มันเหนียวแน่นก็เลยแบบว่ามันตัดกันไม่ขาดใช่เพราะว่าเขาก็อยู่กับเราในช่วงที่เราแย่แย่ที่สุดเลยแล้วเขาก็ยังเป็นแบบคนที่คอยแบบปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือเราในตอนที่เราไม่มีใครเพราะฉะนั้นก็เลยแบบมันความดีๆความดีความรักความอะไรแบบนี้มันตัดกันไม่ได้
อย่างนี้พ่อกลับมาจับมือกันแม่ไม่มองอนาคตคู่เรายังไงบ้าง
ก็มองอนาคตเหรอคะตอนนี้ก็ เก็บเงินนะคะอันดับแรก
แม่อยากเขา
อันดับแรกคือต้องเก็บเงินก่อน
ถามนักแสดงท่านหนึ่งก่อน
อ่า
นักแสดง
คุณแม่อยากให้ออกเรือนไหมคะ
แม่บอกว่า
อ่า
แม่มีเงื่อนไข
อ่า
อ่า
แม่มีเงื่อนไขว่าใครก็แล้วแต่ที่จะต้องเข้ามาเป็นคู่ชีวิตลูก
จ้ะ
แม่ไม่เอาคู่รักนะ
อ่า
แม่ต้องการคู่ชีวิตเพราะฉะนั้นคุณต้อง
เออ
support ลูกเราได้
อ่า
ทุกเรื่อง ทั้งสภาพจิตใจครอบครัวทุกอย่าง
คนนี้ป่ะคนนี้ป่ะแม่คนนี้
แล้วคุณต้องรับความเป็นเขาได้ถ้าคุณรับไม่ได้ ยังไม่ต้องเข้ามา
อ่า
แล้วคนนี้ล่ะคนนี้เขาดูแลลูกเราดีขนาดไหน
เขาปรับตามที่แม่อยากให้เป็น
อ่า
พยายามสุดฤทธิ์
แต่ว่าที่ในอนาคตแน่ๆว่าที่ลูกเขยในอนาคตแน่นอน
เป็นเรื่องอนาคตค่ะ
อ่า
ดารา ดาราเข้าแล้วล่ะ แสดงว่าแม่ก็อยากให้ไอซ์มีครอบครัว
ใช่ค่ะค่ะ
อยากให้มีคนมาดูแล
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่สาวเขามีหลานอยู่คนเดียว
อืมพี่สาวก็ออกบ้านแล้วก็เลยเหลือลูกสาวคนเล็กอยู่คนเดียว
อยาก นะคะ
ยังเป็นห่วงอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มัน
ค่ะ เดี๋ยวแม่ชี้แจงอย่างนี้นะคะเรื่องไซยาไนด์ตอนที่เป็นกระแสตอนนู้นเนี่ย ทางท่านบิ๊กโจ๊กอะท่านออกแถลงแล้วว่า เอาไอให้น้องไปสอบปากคำในฐานะพยานและไม่ได้แจ้งข้อหาใดๆแต่กรมโรงงาน
อุตสาหกรรม
กรมโรงงานนะคะเขาแจ้งความดำเนินคดีกับไอซ์ซึ่งไม่ได้ไอซ์คนเดียว300กว่ารายนะคะ
อือฮึ
มีทั้งโรงงานมีทั้งผู้ขายผู้อะไรแต่ข้อหาของไอซ์เนี่ย ไม่ได้ทำให้ทั้งแม่ทั้งน้องหนักใจหรือกังวลเลยเนื่องจากข้อหาคือ ซื้อมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งถามว่าใช้หรือยังไม่ได้ใช้
ค่ะ ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
ของอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำรวจ
อยู่กับตำรวจ
ค่ะ ในกระบวนการ ทนายค่ะ ทนายความเป็นคนจัดการทั้งหมดค่ะแล้วก็ไม่ได้หนักใจอะไรเลยเพราะว่า
ก็ยืนยันไปตามความบริสุทธิ์และเรื่องจริงทั้งหมด
คือเข้าไปให้ข้อมูลตามที่เขาเรียกมา
ใช่ใช่ก็ไปยืนยันตามนั้นเลยใช่ใช่
ใช่ค่ะไม่มีอะไรก็ไปชี้แจงตามนั้นค่ะ
ตอนนี้มีการเข้าไปชี้แจงอย่างไรครับ
ไม่ได้
ทนาย จัดการในเรื่องทนายจัดการ
ทนายใช่ค่ะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
เห็นบอกว่าให้นอนรอไปเลยค่ะเพราะว่า
นานนานใช่ใช่ก็สิ่งนั้น
ไม่กังวล
ไม่กังวลค่ะ
ทางทนายบอกว่า มันเป็นอะไรที่ เล็กน้อยมาก ข้อหานะคะข้อหา
ใช่ใช
ใช่ใช่ใช่ประสบ่การณ์
เป็นกรณีตัวอย่างค่ะอย่าหาทำค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไอได้บทเรียนอะไรจากกรณีนี้บ้าง
ก็อย่าหาทำเลยค่ะ
อย่าหาทำ
แล้วก็เป็นประสบการณ์นะก็เตือนเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า เราบางทีเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการในหลายๆเรื่องเพราะว่าในโลกของเรามันก็มีหลากหลายเนาะแล้วก็บางทีเราก็ไม่รู้ บางทีไม่รู้กฎหมายบางทีไม่รู้กฎอะไรมารยาทต่างๆบางทีเราทำอะไรโดยพลการไปอะเนาะ
<laughs> จริงๆจริงๆแม่เหมือนอยากชี้แจงคำหนึ่งที่ตอนน้องออกโหนกระแสไปแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ก็ถือว่าเป็น
เฮ้ยเธอ จะเอาชนะแฟนหรือเปล่าแฟนเธอบอกว่ามันผิดกฎหมายเป็นสารอันตรายแล้วเธอก็พยายามจะซื้อมาเพื่อ จะดูว่าเอ้ยนี่มันไทยแลนด์อะไรคือแม่อยากขอ ถ้าคำพูดนี้อะทำให้คนมีความรู้สึกว่า ไม่ดีเลยหรืออะไรแม่อยากขอโทษแล้วก็ น้องไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้จะมาเอาชนะกับแฟนแต่แฟนเขาแค่แนะนำแต่คำที่ไอ้พูดว่านี่มันไทยแลนด์มันเหมือนกับเอ๊ะบางคนดูถูกประเทศตัวเองเหรอหรือว่าไอ้ไทยแลนด์ทำอะไรก็ได้เหรอเป็นประเทศเถื่อนเหรอหรือยังไงอะไรแบบเนี้ยซึ่ง มันไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นนะคะเพียงแต่ว่า ตรงเนี้ยแม่อยากให้คนที่มองเราแล้วก็คิดแบบเนี้ย
ช่วยฟังนิดนึง
ช่วยฟังหน่อยค่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่า ทั้งหลายทั้งแหล่ต้นเหตุมาจากแม่ที่ มันมีไอ้พวกสัตว์พวกนี้เข้ามาแล้วคุณตาคุณยายสมัยแม่น่ะใช้ไซยาไนด์แต่เขาเปลี่ยนสูตรไปแล้ว แม่ก็เลยไปบอกเขาเขาก็เลยไปจัดการนะคะ
ว่าอะไรผิดอาจจะได้ขอโทษไปหมดแล้ว
ประมาณ ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของไอซ์ตอนนี้ชีวิตกลับมาเป็นปกติเป็นไอซ์ปรีชญาเหมือนเดิมแล้วหรือยังทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องชีวิตกับเรื่องนู่นนี่ณวันเนี้ย
กำลังทำค่ายเพลงอยู่
ก็เริ่มกลับมานะคะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วเริ่มกลับมามี passion ในการแบบ ในการอยากจะทำอะไรในชีวิตละตอนนี้เราแบบ เราพยายามโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มกลับมามีไฟเริ่มกลับมาอยากทำงานเริ่มแล้วค่ะเริ่มฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อย้อนกลับไปวันนั้นเราคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาเป็นไอซ์ปรีชญาเหมือนเดิมเพราะว่าทุกอย่างที่มันเจอมันหนักเกินที่
อืม อืม
ดาราคนหนึ่งจะรับได้
ก็ไม่คิดนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนช่วงที่แบบเราตกเหวเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นมาได้ไหมแต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยไม่ว่าจะแบบพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าแบบแฟนคลับหรือว่าเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวคือ ก็เป็นห่วงไอหมดเลยอะแล้วไอก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ไอแบบอยู่ได้ต่อไปอะ ก็เป็นกำลังใจของไอเลยใช่
มันยากไหมกับการที่ต้องพิสูจน์ตัวตนให้ทุกคนเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด
อืมมันยากไหมเหรอคะ
มันเป็นความจริงนะคะ คือความจริงอะ ยังไงเดี๋ยวมันก็ปรากฏออกมาค่ะ ยังไงก็ปรากฏออกมาเป็นความจริง เพราะว่าถ้าสิ่งไหนที่มันไม่จริงอะเดี๋ยวมันก็ปรากฏออกมาเองว่ามันไม่จริง เพราะฉะนั้นแม่ไม่กังวลเรื่องนี้ แล้ว พื้นฐานของครอบครัวเรานะคะ เราไม่ได้มาแบบ หลอกลวงคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แม่ยังเคยบอกเขาเลย ออกจากวงการเถอะลูก แล้วไม่เคยคิดว่าวงการมายา บางทีมันก็มายานะลูก อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านางอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาแล้วมัน
ตอนที่เกิดดราม่าอยากให้บอกลูก
พอแม่ไปอ่านแม่ยังทนไม่ไหวบางทีเพราะว่าเขาพอเขาไปอ่านเขาก็เจอคนที่มาด่าแม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เขาก็ไม่ไหวแต่ก็อ่าน
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีเราเปลี่ยนความคิดนะคะเพราะว่าสังคมโซเชียลต่างๆเขาเปลี่ยนความคิดด้วย
เขาเข้าใจ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
ค่ะเขาเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ให้กำลังใจ แล้วก็เขาก็ ทำให้เราเดินต่อไปได้อะค่ะแม่
อืม
ก็ขอบคุณมากๆกับหลายๆกำลังใจที่ส่งมา หลายสำนักข่าวโทรมาหาแม่นะคะไม่ได้โทรมาถามข่าวอะไรโทรมาถามแม่เป็นยังไงดีขึ้นไหมอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม ใช่ อืม
อย่างอาการที่
อาการเหรอคะ
อ่า
อ๋อก็ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับค่ะแต่ก็อาจจะต้องยังต้อง follow up เหมือนกันค่ะก็เรื่อยๆแต่ก็ยังคงต้องมีทานยาอยู่บ้างค่ะอืม ก็ดีค่ะพยายามแบบ สดใสเพราะว่าคุณแม่ด้วยแหละหายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเราเบาแล้วอะไรเงี้ย
สวยก็เตรียมแต่งงาน
อ๋อ
ออร่าจับออร่าจับ
ยังยังค่ะ อ๋อจ้ะ ไม่แต่ง จะให้ปั้นแม่เป็น
ไอ้ไม่ได้กังวลกับคำถามไอ้กังวลกับแม่
ไอ้กังวลกับแม่มากกว่าตอนเนี้ย
กังวลกับแม่ว่าแม่จะแบบ
เอ้ยแม่
เออนะยังไงนี่
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ